3ไฟหลังล่าสุดครับทางด้านของวิษณุพรแพ้ฟาวให้กับดาราเดชคนนี้แหละครับ ดาราเดชนราติกูลก็แพ้ฟาวไปในยกที่3นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรภูซางธนศักดิ์ขนส่ง ไฟแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ เจอกับดาราเดชก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ส่วนทางด้านของดาราเดชนี่ฟอร์มไม่ดีเลยครับแพ้คะแนนราวีกรนครศรีมาแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับแสงเทียนสสอนสิงห์และไฟล่าสุดเนี่ยครับเมื่อวันที่13สิงหาคมเจอกันมาครับวิษณุพร สจ.ต้อยแปดริ้วครับ ก็เป็นทางด้านของดาราเดชแพ้มานะครับ
ครับคู่นี้เจอมา2รอบ
โอ้ ครับ
ครั้งแรก วิษณุพรแพ้ฟาวครั้งที่2ชนะคะแนนมาแบบสูสีวันนี้อีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
เป็นมวยซ้ายครับแข้งซ้ายวิษณุพรดาราเดชมวยเข่าไปซ้อมอยู่กับคุณวัดฮอลลีวูดอยู่ที่พะเยา
ครับ ครับผม
นะครับ
กรรมการอนันต์เปลี่ยมสุคนครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
ส่วนวิษณุพรนี่ก็ซ้อมอยู่บ้านเจริญสุขครับอยู่กับผู้ใหญ่ออสนะค่ายเดียวกับพลกิจชอชื่นกมลนะครับ
ครับ
ก็ปั้มด้วยกัน นะ สู้กันอยู่ครับ นี่ครับสไตล์เดิม เตะซ้ายต่อยซ้ายครับวิษณุพรดาราเดชจะเข้าไปจับโดนซ้าย
ครับ
แค่ครั้งที่แล้วเนี่ยครับกินซ้ายไปเยอะกินซ้ายเยอะไปหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าศูนย์ไม่ดีนะกินแข้งซ้าย เอาละครับจับนายได้แล้วครับดาราเดชจับได้ต้องตี ตี นี่ครับตีโอ้โหแม่โดนสวนเด้งมาเลย ต้องดูกันยาวๆคู่นี้ ถ้าหมดปุ๊บนี่เสร็จแน่นอนครับ
คู่นี้ ครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด118 ปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้า ในวันชกก็ มา ลดคนละ 0.2 ปอนด์เท่ากันเลยครับ
ครับ
วงในครับตอนนี้เข่ากับเข่าต่างคนต่างตี เป้งตีครับแม่ดาราเดชก็มีโต้ครับพลิกลูกนี้แม่หมดยกที่3ซะก่อนครับ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวิษณุพรครับขยับได้เปรียบ 3-2 ครับ มาชมกันต่อครับยกที่4
นี่ครับวิษณุพรโดนล็อกแล้วครับ ยกสี่แล้วครับถ้าล็อกได้เป็นเรื่องครับ ซ้ายโอ้โหแกเตะหนักทีเดียว ผลักเข้าไปเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง พวกนี้เจอกันทีไรมันทุกทีครับ
ครับแม่แข้งกับแข้งตอนนี้เข้าในแล้วครับดาราเดชพยายามจะตีครับโอ้โห โอ้โหวางแข้งก่อนเข้าในครับตีอีกทีหนึ่ง
ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ตอนนี้ก็ถือว่าถูกเวลาครับ โอ้โหซ้ายครับดาราเดชสู้แข้งแล้วกันนี้มีขวามาสู้
ครับ
ผลักออกไปครับวิษณุพรซ้ายยาวๆ
มีขวาโต้กลับมาแล้วเข้าในครับ พยายามจะผลักครับไม่ปะทะครับวิษณุพรวางแข้งซ้ายแม่ฉากหลบได้ทัน มีหมัด 1-2 แล้วตามด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งมีขวาโต้คืนครับดาราเดช มีเข่าครับ ทีต่อทีครับตอนนี้ เข้าในอีกครั้งหนึ่งครับไม่ชัดเจนครับกรรมการอนันต์แยกเลยครับ ยังเดินเข้ามาครับดาราเดช อุ้ยวางแข้งซ้ายมีหมัด1 2 3 เอา
เอ้ามีอาการครับ
ยังไงโอ้โห ดาราเดชแม่กัดฟันโต้ครับโอ้ยแต่โดนแข้งเอายังไงจะไหวไหมโอ้ยมีอาการครับ
โอ้โหเป็นชุดเลยครับพี่แป๊ะครับมาทั้งหมัดทั้งแข้งครับเข่าก็มาโอ้โหแล้วดูครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับคู่นี้ครับหยุดแล้วครับ โอ้ดาราเดชเมาไปชั่วขณะครับ โอ้โห
จะไหวหรือเปล่าโอ้ยโดนรับอย่างเดียวแต่ก็ยังมีตอบโต้บ้างครับ แต่ดูน้ำหนักหมัดของดาราเดชครับอาวุธ โอ้ยังมีกัดฟันมีศอกดัก โอ้โห
อยู่ไม่อยู่
อยู่ไหมครับอยู่ไม่อยู่ เริ่มจะฟื้นแล้วครับอย่างนี้ มีแทงสู้แล้วครับดาราเดช
โอ้แต่โดนชุดใหญ่เลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้โหอ้าวฟันยางวิษณุพรหลุดครับ
อ้าว แม่
ล้างน้ำก่อนครับ กรรมการอนันต์ เอาครับว่ากันต่อครับโอ้โหจากที่จะไปไกลๆนี่ไม่ไปแล้วครับ
ทำให้ดาราเดชนี่มีฮึดเหมือนกันนะครับมีได้หยุดพักนะ
ครับ
ยังเดินต่อเนื่องครับดาราเดชเอา ต้นยกเนี่ยดาราเดชโดนไปครับต้องเอาคืนแล้วครับ
ครับวิษณุพรเดินซ้ายครับ
โอ
โอ้โห้ สองดอกท้ายครับยังได้โอ้จากเมาหมัดนี่ตอนนี้กลับมาสู้แล้วครับ
ย ครับ
ดาราเดชและความเป็นไปได้นี่กลับมาอยู่ดาราเดช3-1เลยครับ
ครับ
ฟันยางวิษณุพรหลุดครับ
น่
แฟนมวยมองเลยว่าดูไม่ดีซะแล้ว
ครับ
อาจจะหมดแรงหรือเปล่า
เอาละครับต้องมาดูครับยกสุดท้ายครับ ตอนนี้ดาราเดชได้เปรียบอยู่3ช่วงตัวนะครับยกสุดท้ายเริ่มแล้ววางแข้งซ้ายขวา เอาคืนเอาล้มไม้แม่ ต้องมาว่ากันใหม่นะครับอย่างนี้ แข้งกับแข้งประสานกันโอ้ยดาราเดชพยายามจะเข้าในพยายามจะเกาะให้ติดนะครับ วิษณุพร วิษณุพร
โอ้ซ้ายสองดอกนี้ อีกทีได้ไหมครับได้ครับโอ้โหดาราเดชนี่รับแล้วครับซ้ายที่อย่ารับเยอะนะ ซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้ยรับเยอะแล้วครับซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ต้องเถียงต้องโต้บ้างครับแบบนี้ โอ้กระหน่ำบุกกันครับพี่บ้านดูครับ
ซ้ายอย่างเดียวเลยครับตอนนี้วิษณุพร ซ้ายดาราเดช โอ้ย
โอ้โหรับแบบนี้ไม่ดีซะแล้วครับ
ยังไง ครับ ซ้ายอีกแล้ว ซ้ายอย่างเดียว หักล้มลงไปครับ
โอ้แต่ไม่สนใจครับเดินต่อครับวิ่งเลย ฟิตจริงๆครับเตะซ้ายนี่เหมือนเตะล่อเป้าครับ
โอ้โห บังอย่างเดียวเลยครับดาราเดช ต้องฉากไปทางซ้ายมือของตัวเองแหละครับอย่างน้อยๆก็ลด จากหนักเป็นเบาครับ
ครับ โอ้โหแล้วออกมารับแล้วครับ มั่นใจแล้วครับวิษณุพรหลังจากเตะไปชุดใหญ่ครับ
ครับ
โอ้โหก็เตะหนักจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับเตะจนผ่านนะ
ครับ
แต่ต้องยืนยันอีกทีจากกรรมการนะ
ก็
กรรมการอนันต์ครับรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือให้กับวิษณุพร สจ.ต้อยแปดริ้วครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนดาราเดชนราติกุลไปแบบสุดมันเลย
ครับ
โอ้ด้วยคะแนน 49-48 คะแนนทั้ง3เสียงครับ